สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา reaction นะครับไป ร่วมงานชมพูนะครับงานแต่งงานชมพูแต่ว่าธีมไปทางสีเขียวพาสเทลนะครับ วันนี้ก็มา ในทีมนะครับ เพื่อนเจ้าสาวนะครับนี่เรามาเก็บบรรยากาศนะครับตอนเช้าๆนะครับ นะครับ เช้าๆนี่ก็ต้องนี่ครับรองท้องด้วยข้าวต้มแบบนี้นะครับกาแฟนะครับข้าวต้มอย่างนี้นะครับตื่นไวนะครับตี 4ตี 5นะครับหิวนะครับ กอง นะครับเข้าสู่พิธีสงฆ์ก็ด้านบนนะครับขึ้นไปด้านบนสถานที่นี้จะเป็น ในเครือของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับจะเป็น ภูมิภูเบศรนะครับสถานที่นะครับโอ้สถานที่ดีนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ตอนเช้าๆลมเย็นนะครับ พิธีสงฆ์นะครับด้านบนนะครับชั้นบนนะครับ แล้วก็มาฟังพระนะครับ นี่ทำบุญตักบาตรกันหน่อยนะครับทีมเจ้าสาว เพื่อนเจ้าสาวสู้ๆนะครับนี่อย่าไปยอมอย่าไปยอมนะครับก็ ถึงพิธี ตักบาตรนะครับนี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวร่วมตักบาตรนะครับตามพิธีศาสนานะครับ ทีมเราก็ให้กำลังใจนะครับพอ เสร็จพิธีสงฆ์ครับ ก็ พระก็จะกลับไป วัดนะครับ นี่ step ต่อมาก็คือนี่แหละครับเก็บบรรยากาศนะครับถ่ายรูปกับญาติกับเพื่อนกับคนที่มาให้กำลังใจนี่ทีมเจ้าสาวเรา อย่าไปยอมอย่าไปยอมสู้ๆนี่ นะครับ เก็บบรรยากาศนะครับน่ารักดีนะครับเป็นธรรมชาตินะฮะ สถานที่ก็ดีนะครับนี่ช่างภาพก็ มี love love นะครับทีนี้ mini heart ด้วย สวยงามท่าประชุม <laughs> นะครับก็มีหลากหลายนะครับให้เล่นนะครับ นี่มีเอียงตัวด้วยนะครับอย่าไปยอมครับทีมเจ้าสาวเราทีมเพื่อนเจ้าสาวเรานะครับ นี่ โอ้ ทำน่ารักกันดีอะ ในส่วนสถานที่นะครับข้างนอกบรรยากาศดีมากเลยนะครับเป็นเหมือนแบบธรรมชาตินะครับเป็นสวนนะครับ มีพันไม้แบบโบราณโบราณให้ดูต้นแบบที่ไม่เคยเห็นก็อาจจะมาอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับเป็นพันไม้โบราณนะครับ ก็มีจัด backdrop เป็นซุ้มประตูทะลุนะครับเป็นอุโมงค์นะครับมีรูปมีอะไรให้ถ่ายให้ดูนะครับนี่นะครับเราก็ เก็บทุกช็อตนะครับนี่ ทีมเพื่อนเจ้าสาวเราไม่ยอมนะครับ ต้องมาเก็บบรรยากาศนะครับนะ นี่ น่ารักเลยนะครับ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนี่คนละทีมกันด้วยนะ คนหนึ่งทีมลิเวอร์พูลคนหนึ่งทีมแมนยูด้วยนะครับแต่ก็ลงตัวกันนะครับ ไม่ล้อกันไม่ล้อกันนะ <laughs> ไอ้ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแซว นะครับก็เก็บบรรยากาศนะครับถ่ายรูปนะครับ นี่แหละ นี่บรรยากาศข้างๆนี่เป็นบ่อนะครับเป็นบ่ออ่างเก็บน้ำนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำ เอาไว้รดผักรดต้นไม้โอ้โหบรรยากาศดีนะครับมีสะพานให้เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะ ก็มา บ่าวเจ้าสาวก็มาทำการเก็บภาพนะครับให้สวยๆตอนเช้าๆนะอากาศกำลังดีนะครับ ช่างภาพก็จัดให้นะครับแชะแชะแชะทีมเจ้าสาวแล้วเพื่อนเจ้าสาวเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ แดดแค่ไหนก็สู้นะครับนี่เป็นไงล่ะครับ จัดเต็มเลยครับงานนี้แดดอย่าไปกลัวนะครับ บรรยากาศก็ เช้าๆนะครับพอดีทิศตะวันออกเนาะมันส่องมานี่ ทีมเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับอ้อยกล้วยพร้อมแล้วนะครับ ก็ต้อง ประมาณ2 โมงนะครับตอนนี้2 โมง 2 โมง 9 นาทีก็เริ่มแห่พิธีแห่นี่ไงครับมาแล้วแห่ขันหมากนะ ก็นี่นะครับ มีเด็กน้อยน่ารักมาด้วยนะครับ ผู้หญิงผู้ชายนะ นี่ทีมนี้นะครับประตูเงินประตูทองนะครับทีมเพื่อนเจ้าสาวเราอย่าไปยอมนะครับเราต้องดักนะครับ เรียกว่าดักด่านนะครับด่านนี้ต้อง มีค่าผ่านทางนะครับนี่ สู้ๆครับทีมนี้มาเจ้าบ่าวก็มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ตามประเพณีเหมือนกันทุกที่นะครับคล้ายๆกันนะครับเนาะ ก็สนุกสนานครับมีกิจกรรมหัวเราะกัน จะเต้นจะร้องอะไรก็ว่ากันไปนะครับสุดท้ายแล้วก็คือ ผ่านด่านไปได้นะครับ ก็สำหรับ อ้อยกับกล้วยนะครับ มันต้องมีน้ำนะครับในการรดเนาะปลูกก็ต้องเนี่ยครับเป็นธรรมเนียมนะครับ นี่ก็คือเข้าพิธีแต่งนะครับเราก็ให้กำลังใจอยู่หลังๆนะทีมเจ้าสาวนี่ ทีมเพื่อนเจ้าสาวก็อาจจะไปช่วยงานข้างหน้านะครับผมก็ ให้กำลังใจอยู่ห่างๆไกลๆนะครับยิ้มกับมุกพิธีกรนะครับพิธีกรก็ตบมุกดีเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ทีม มาถึงช่วงงานฉลองนะครับงานกินข้าวนะครับตอนเที่ยงนะครับนี่นะครับทีมเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวเราก็มาช่วยงานรับแขกนะครับ เก็บรูปเก็บบรรยากาศก่อนนะครับ โอ้บรรยากาศดีจริงๆครับไม่ถึงขั้นกับร้อนนะครับมีลมเย็นๆเห็นไหมครับต้นไม้โยกเลยฮะ เจ้าสาวก็นี่นะครับถ่ายรูป เตรียมนะครับ มีเล่นกล้องด้วยนะ <laughs> โอเคนี่ครับทีมเพื่อนเจ้าสาวเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับถึงจะแดดแค่ไหนก็สู้จริงๆอ่ะ ก็ทำให้ออกมาได้ดีนะครับน่ารักดีนะครับนี่มีเด็กน้อยเดินก่อนด้วยนะแล้วก็มีการ โยน สร้างบรรยากาศนะสวยงามดีนะครับเป็นธรรมชาติง่ายๆนะครับ น่ารักดี <coughs> เราก็เก็บบรรยากาศนะครับ เอาไว้ดูนะครับ เป็น reaction เนาะเพื่อนกัน ก็ นี่นะครับ ก็เข้ามารับประทานอาหารนะครับ กล่าว เปิดงานพูดคุยกับพิธีกรก็แซว สนุกสนานตลกดีนะครับ <laughs> ก็ อ้าว ตอนนี้พลาดไม่ได้เลยครับ ก็คือรับช่อดอกไม้นะครับ เจ้าสาวก็จะโยนมานะครับ ใครรับได้ก็อาจจะ เจอเนื้อคู่หรือว่า รอบถัดไปนะครับ คนที่ได้คือยายเสื้อแดงนะครับ <laughs> ลั่นเลย เก็บบรรยากาศนะต้น จามจุรีใหญ่นะครับต้นนี้นะครับ จัดแม็กดรอปนะ เงาสวยนะครับ ร่มรื่นนะครับ ทีเด็ดตรงนี้ครับ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ทีเด็ดเราเลย มันต้องแบบนั้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย มีสเต็ปหยอกด้วยนะแน่แน่แน่คนข้างๆตุ๊บเนาะ